ประสงค์จะให้องค์พระกุมารนั้น นมัสการดาบทดังใจหวัง แต่พระบาทของพระโอรสปรากฏยัง บนชาดาตังแห่งเสียนกาลเทวิน ดาบทตกใจนอกในทั้งอินทรีย์พิเคราะห์ทวนทีทันทีมีชาใหญ่เห็นต้องตำราลักษณะมหาบุรุษ แน่นอนที่สุดเหนือกว่ามนุษย์ใดใด คุกเข่าทันทีกระทำอัญชลีกร
และไม่ลืมไม่พลาดครับ กราบ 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 ทำจิต ให้มั่นให้สงบสักครู่เป็นสิริมงคลยิ่งนัก ที่นี่ที่นี่ ที่วัดเกตุบดีศรีวราราม อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร มองขึ้นไปมองขึ้นไป โอ้โห โอ้โห องค์สีทองงดงามพุทธบารมีศักดิ์สิทธิ์เห็นมาแต่ไกลไกล ศักดิ์สิทธิ์เรืองฤทธิ์มากมาย เรื่องจริงเรื่องจริง อันนี้ ผมเองก็มีประสบการณ์นะครับ ต้องบอกว่าวัดนี้คุณแม่เกษมแม่ผมนะฮะ เป็นผู้ที่เลือก เป็นผู้ที่มีความศรัทธาสั่งไว้ นะครับ ผ่านมาต้องมากราบไหว้บูชาสักการะ ขนลุกขนชันปลื้มปิติ ด้วยพุทธบารมีศักดิ์สิทธิ์งดงามตามภาพนี้เลยครับ สุดยอด ทำบุญก็ง่ายๆนะครับ มาที่วัด วัดเกตุบดีศรีวราราม อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร สุดยอด ทำบุญก็ง่ายๆนะครับ มาที่วัด เดินจงกรมทำจิตสงบเงียบ สบายสบาย ชื่นใจ สบายสบาย ชื่นใจ มีสมาธิสักนิดนึง นะครับ กราบกราบกราบ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์สีทองงดงาม พระพุทธชินราชจำลององค์ใหญ่ แค่นี้ก็ได้บุญมาก แค่นี้ก็ได้บารมี ตลอดไป ความศรัทธา ความศรัทธาตั้งใจบวกสมาธิบวก ความรู้สึกกตัญญู ต่อพระพุทธศาสนา ยิ่งได้มากเข้าไปอีก ความรู้สึกกตัญญู ต่อพระพุทธศาสนา ยิ่งได้มากเข้าไปอีก อันนี้ครูบาอาจารย์ท่านสั่งสอนเอาไว้ ขอบคุณคุณแม่เกษมนะครับ แม่คุณแม่ผมนี่ เห็นมองเห็นการไกลจริงๆ แนะนำเลย ลูก อยากเจริญโชคดีร่ำรวย มีความสุขสมความปรารถนาลูกเอ้ย มาที่นี่มาที่นี่ ที่วัดเกตุบดีศรีวราราม อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ แวะมาเที่ยวมาทำบุญไหว้พระ เพลินๆมีความสุข